สวัสดีครับผมบอยฟาร์มไก่บ้านครับผม วันนี้มารีวิว การนอนของไก่ที่ผมอนุบาลแบบไม่ใช้ไฟครับผม ผมก็จะเอานอนในสุ่มครอบด้วยมุ้งครับผม เพราะว่าเราไม่มีไฟกกนะครับผม แล้วก็ไม่มีแม่กุ้มตุ้มนะครับผม ผมก็จะเอาเลียนแบบเหมือนแม่ตุ้มนะครับผม ให้นอนแบบนี้นะครับผม อบอุ่นครับผม เพราะว่าแม่เขาตุ้มนี้ก็อบอุ่นครับผม เลียนแบบธรรมชาติครับผม เพราะว่าเราแยกลูกมาจากแม่แล้วนะครับผม สวัสดีครับพี่น้องมาดูบรรยากาศในคอกอนุบาลของผมครับผม ผมก็จะมีล้อยาง แล้วก็รองพื้นด้วยฟางครับผม แต่ผมใช้ใบตะไคร้หอมเพื่อฆ่าไรไก่ด้วยครับผม และก็สร้างความอบอุ่นฟางแล้วก็ใบตะไคร้หอมครับผม เหมือนกับรังเขาเลยครับผม